ฟังด่วนทีมชาติไทยดวลออสเตรเลียเดือดแน่ เจ้าหนูช้างศึกใจได้ขอคว้าแชมป์อาเซียน จุดเริ่มต้นไปบอลโลกขณะที่อินโดช่วยเชียร์ไทย ปิดท้ายมูฮัมหมัดขอทำให้โลกรู้จักฟุตซอลไทย เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกัน แต่ช่วงแรกแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับจัดเต็มเรื่องราวก่อนเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับ จะลงสนามรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับ ด้วยการเจอกับทีมชาติออสเตรเลีย ซึ่งจะแข่งขันในวันนี้นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Facebook ช้างศึก แล้วก็ฟรีทีวีเนี่ยดูกันได้ที่ช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับ ความพร้อมของทีมชาติไทยของเราเนี่ย ช้างศึกจูเนียร์ชุดนี้กำลังมั่นใจมากๆนะครับคุณผู้ชม หลังจากใน สอง เกมที่ผ่านมาเอาชนะมาเลเซีย แล้วก็เอาชนะคู่รักคู่แค้นอย่างเวียดนาม ด้วยรูปแบบการเล่นที่น่าประทับใจนะครับ เกมรุกกล้าเล่นกล้าลุย แล้วก็สร้างโอกาสเข้าทำได้มากมายเลยจริงๆนะครับ เป็นชุดที่เซอร์เด็ดทำแล้วก็แฟนบอลเนี่ยชมมาก โดยเฉพาะวิธีการเล่นให้นักเตะกล้า create กล้าเลี้ยงกล้าทำ อันนี้คือสิ่งที่ดีสำหรับฟุตบอลเยาวชนนะครับคุณผู้ชม และผมเนี่ยไปดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของทีมชาติไทยชุดนี้ก่อนเจอกับออสเตรเลียเนี่ย ปรากฏว่าเจ้าหนูช้างศึกชุดนี้ทัศนคติดีมากครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะคนนี้เลยครับ น้องอาชิชัยวัฒน์เงินมา ชัยวัฒน์เงินมาเนี่ยเป็นคนยิงประตูชัยในเกมที่ไทยเอาชนะเวียดนาม นักเตะคนนี้คืออีกหนึ่งคนที่ได้รับคำชมมาก กล้าเลี้ยงกล้าลุย แล้วก็เป็นนักเตะที่โหทักษะดี คุณผู้ชมผมจะบอกให้ว่าน้องอาชิชัยวัฒน์เงินมาเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในสองดาวรุ่งนะที่ไปร่วมกับไมคอนคาโดโซ ได้เดินทางไปร่วมแคมป์บาเยิร์น Global Academy ที่เยอรมนี แล้วก็ได้ฝึกซ้อมอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกอยู่ สอง เดือนด้วยกัน โดยน้องอาชิบอกว่าการที่เขาไปอยู่บาเยิร์นเนี่ยที่นั่นเนี่ยเขาเน้นการเป็นทีมเวิร์ก speed บอลความเข้มข้น ให้บอลแต่ละทีต้องกระแทกให้แรงมาก ที่สำคัญคือเขาปล่อยให้คิดเอง ให้อิสระในการเล่น เขาจะไม่ได้มาสั่งให้เขาต้องทำอะไรบ้างแต่เขาจะให้อิสระนักเตะ ซึ่งการที่เขาได้ไปบาเยิร์นตรงนั้นเนี่ยโอ้โหมันทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นมากโดยเฉพาะเรื่องของทักษะวิธีการเล่น เออน้องคนนี้เนี่ยให้จับตาดูนะอนาคตของทีมชาติไทยเลยครับน้องอาชิชัยวัฒน์เงินมา นอกจากนี้น้องอาชิพูดได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่าทีมชาติไทยเราผ่านเกมยากอย่างเวียดนามมาแล้วเกมนั้นสนุกมากแต่ส่วนตัวยอมรับเขามีอีกหลายสิ่งต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขทั้งการจับบอลแรกหรือจังหวะยิงประตูนี่คือสิ่งที่เขาไปแก้ไขแล้ว และเขาบอกว่าการเจอกับออสเตรเลียในรอบชิงแน่นอน ทีมชาติไทยอยากได้แชมป์ต่อให้รายการนี้จะเป็นอาเซียนหรือจะไม่มีผลอะไรก็ตามเขาจะไม่พลาดเขาจะทำให้เป็นแชมป์ให้ได้เพราะถ้าพลาดมันจะเสียชัยและที่สำคัญก็บอกว่าถ้าเกิดเราอยากไปฟุตบอลโลก ในอาเซียนเราก็ต้องชนะเราต้องเป็นแชมป์ให้ได้แม้ว่าออสเตรเลียจะไม่ใช่อาเซียนแต่ต้องยอมรับเขาอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งเขาเป็นระดับเอเชียซึ่งถ้าเราสามารถชนะออสเตรเลียและคว้าแชมป์อาเซียนได้เนี่ยมันก็ทำให้โอกาสของเราสู้กับเอเชียหรือไปฟุตบอลโลกชุดเยาวชนมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นน้องอาชิบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เจอทีมเก่งอย่างออสเตรเลียพวกผมอยากเอาชนะออสเตรเลียและคว้าแชมป์กลับ ไปให้คนไทยให้ได้นี่เออเห็นไหมนี่คือความคิดของเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบหก นะครับ ดีมากเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาได้ไปฝึกฟุตบอลที่บาเยิร์นมาเนี่ยทั้งฝีเท้าทัศนคติเขาโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นติดตามเชียร์น้องอาชิแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยคนอื่นๆนะครับน้องๆทุกคนวันนี้ทำอย่างเต็มที่แน่นอนนะภูรินัทอ่าดนุพลปรเมศ ภูริพันธ์หลายๆคนคือกำลังมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะพาทีมชาติไทยโชว์ผลงานให้ดีคือวันนี้ต้องยอมรับเป็นเกมที่กดดันสำหรับน้องๆนะครับเพราะมันเป็นรอบชิงด้วยใช่ไหมล่ะแต่ก็อยากให้น้องๆอ่ะเล่นให้เป็นตัวของตัวเองครับคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าผลแพ้ชนะมันก็เป็นเรื่องของฟุตบอลแหละแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณเล่นในแบบฉบับของตัวเองกล้าเล่นกล้าลุยในรอบชิงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเล่นให้สนุก เล่นเพื่อไปพัฒนาต่อคือผมพูดเสมอว่าฟุตบอลในเวทีระดับเยาวชนเนี่ยเรื่องของผลแพ้ชนะเป็นเรื่องรองสิ่งสำคัญคือดูเพื่อพัฒนาให้อิสระสำหรับเขาซึ่งผมจะดูตรงนี้ในเกมนัดชิงกับออสเตรเลียนะผมเชื่อว่าน้องๆทำได้เออสู้ให้สนุกเล่นให้มันนะครับ แฟนบอลพร้อม support อยู่แล้วซึ่งคุณผู้ชม จบรายการนี้ปุ๊บเนี่ย อีกสองรายการสำคัญสำคัญเลยนะที่เราต้องต้องโฟกัสเต็มที่คือชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกับชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเพราะเขามีตั๋วไปชิงแชมป์โลกเป็นเดิมพันเพราะฉะนั้นในรายการชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันเป็นรายการที่เรียกความมั่นใจได้เท่านี้จบด้วยการที่เราเป็นแชมป์ชนะออสเตรเลียได้โอ้โหมันจะต่อยอดความมั่นใจแบบจัดเต็มหรือถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นผมว่าน้องๆได้ความมั่นใจแล้วก็แฟนบอลก็พร้อม support อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเชียร์กันวันนี้ไม่ใช่แค่ไทยที่เชียร์ อินโดนีเซียนะครับ เจ้าภาพเนี่ยเขาไปมีเรื่องกับออสเตรเลีย แฟนบอลเนี่ยเขาไปทัวร์ลงในเพจออสเตรเลียเยอะ เพราะว่าออสเตรเลียกับอินโดเล่นในเกมเนี่ยโหมันเกิดจังหวะดราม่าเยอะทำให้ในเกมที่ไทยเจอกับออสเตรเลียเนี่ยเราจะมีแฟนคลับเพิ่มคือ อินโดนีเซียเชียร์ไทย เพราะผมไปดูคอมเมนต์มาเนี่ยอินโดเนี่ยเขาไม่อยากเห็นออสเตรเลียมาคว้าแชมป์ในอาเซียนมาคว้าแชมป์ที่อินโดนีเซียเพราะฉะนั้นในเกมนี้เนี่ยจะมีแฟนบอลอินโดเชียร์ไทยด้วยแต่ผมว่าไม่ทุกคนหรอกเพราะบางคนก็เชียร์ออสเตรเลียเหมือนกันเพราะหลายๆคนก็ไม่อยากเห็นไทยคว้าแชมป์ในบ้านของพวกเขาเออแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันแน่นอนเกมนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งทุ่มครึ่ง วันนี้ เอ็น บี ที ถ่ายทอดสดขณะที่ทางฝั่งออนไลน์เนี่ยเป็น YouTube ของช้างศึกแล้วก็ Facebook ช้างศึกร่วมกันส่งกำลังใจเชียร์น้องๆกันนะครับ ผมดูมาสองแมตช์ประทับใจมากวิธีการเล่น ความกล้าคิดกล้าทำแล้ววันนี้มาได้เห็นบทสัมภาษณ์ของน้องๆช้างศึก ยู สิบหก ของเราอีกเนี่ยเออเห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจและเขาอยากพาทีมชาติไทยชุดเยาวชนเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งคว้าแชมป์แล้วก็ไปฟุตบอลโลกเยาวชนให้ได้อะเชียร์กันวันนี้เดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นยังไงค่อยมาว่ากันหลังจบเกมนะครับสู้ๆครับน้องๆทัพช้างศึกจูเนียร์ชุดนี้ไปให้สุดนะครับแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจแบบเต็มที่อยู่แล้วนะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยในการลุ้นแชมป์ ยู สิบหก นะครับ จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของมูฮัมหมัดอุสมานมูซากันหน่อยนะครับนี่ก็คือดาวเตะฟุตซอลทีมชาติไทยความหวังใหม่ที่ล่าสุดเนี่ยย้ายจากคอร์โดบานะครับไปอยู่กับจิมบีกาตาเฮนาทีมแชมป์ลีกสเปนด้วยสัญญาสองปีพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีกสองปีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการฟุตซอลไทยนะครับมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็นยุโรป ที่เป็นนักเตะไทยไปเล่นยุโรปเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จมากๆและนี่คือก้าวครั้งใหม่ของมูฮัมหมัดนะครับ การไปอยู่กับทีมแชมป์เนี่ยย่อมมีความกดดันอยู่แล้วแต่มูฮัมหมัดเนี่ยยอมรับเลยว่าเขาไม่กลัวความกดดันตรงนี้และเขาจะทำให้เต็มที่ที่สุดและจะสร้างผลงานที่ดีเพื่อจะทำให้ ฟุตซอลของระดับโลกเนี่ยเปิดรับนักฟุตซอลไทยมากขึ้นโดยมูฮัมหมัดบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ไปร่วมทัพจิมบีกาตาเฮนาและได้ร่วมงานกับโค้ชระดับโลกและผู้เล่นระดับโลกในทีม จึงเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจพวกเขาเล่นสไตล์ฟุตบอลที่มูฮัมหมัดชอบมากแล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมรู้สึกดีใจและขอบคุณทุกทีมที่สนใจหลังจากได้ปรึกษาครอบครัวทีมงานทั้งไอมาเน่ต่างๆเนี่ย จิมบีกาตาเฮนาคือทีมที่เขาเลือก สำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้เขาจะทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถที่สำคัญคุณผู้ชมเม็ดจะได้ลงเล่นในรายการยูฟ่าฟุตซอลแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าในฐานะทีมแชมป์จากประเทศสเปนด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญถ้ามูฮัมหมัดได้ลงสนามยิงประตูได้เนี่ย ทุกการลงสนามทุกการยิงประตูของเขา มันจะสร้างประวัติศาสตร์ และจะทำให้โลกฟุตซอลรู้จักมูฮัมหมัด เพราะรายการฟุตซอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันคือรายการเบอร์หนึ่งของฟุตซอล มันคือที่สุดยอดแล้วในฟุตซอลระดับสโมสรนะครับคุณผู้ชม เชียร์กันเชียร์มูฮัมหมัดอุสมานมูซานะ ไปให้สุดน้องน้องคนนี้ทัศนคติดีมากผมบอกเลย แล้วก็จะสร้างความสำเร็จให้กับวงการฟุตซอลไทยได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยผลักดันนะทั้งครอบครัวมูฮัมหมัดไอมาเน่ที่เป็น ต้นสังกัดของมูฮัมหมัด ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆนะมูฮัมหมัดไปลุยเต็มที่แน่นอนนะครับอ่ะคลิปนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชม ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยและที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย รวมไปถึงนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ